เล่นซ่อนแอบในคฤหาสน์สุดใหญ่ใครที่ถูกหาเป็นคนสุดท้ายเอาไปเลย100 ดอลลาร์
มันเป็นแค่เพียงคอนเทนต์นะคะ
ถ้าหนูได้เงินไป100 ดอลลาร์จะเอาไปทำอะไรหรอคะ
หนูจะเอาไปดิสนีย์แลนด์
ขอให้โชคดีนะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการนับ1ถึง100เลยนะคะเราก็จะทำการนับ1ถึง100เลยนะคะ1 2 3 4ผู้ประกวดหมายเลข1เขาก็กำลังจะไปหาที่แอบผมจะหาที่แอบที่เนียนที่สุด แถมผมจะเป็นคนที่ถูกหาเป็นคนสุดท้ายด้วย ผมว่าเอาตรงไหนที่คนเขาไม่นิยมไปห้องนี้ดีไหม ห้องนี้มันโล่งเกินไป ผมว่าเอาห้องอื่นดีกว่าตอนนี้เขานับถึงไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็เอ้ยห้องนี้ก็ยังได้อยู่นะแอบตรงนี้ดีไหม มันไม่สามารถเข้าไปได้อะ ผมว่าผมแอบตรงนี้แหละเนี่ยแล้วนี่ตรงนี้ผมเชื่อว่าผมจะถูกหาเป็นคนสุดท้ายนะ ตัดภาพมาดูหมายเลข2เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปแอบตรงนี้
โอ้โหในปราสาทเอ้ยไม่ใช่สิในคฤหาสน์มันหรูหรามากมีแมวด้วยสามารถเอาแมวไปได้ไหมเนี่ย
เราแนะนำว่าอย่าเอาแมวไปเถอะค่ะ
โอ้โห ในคฤหาสน์ใหญ่มากเลย แอบตรงไหนดีนะอุ้ยน้องแมวน้องแมวทำอะไรอยู่นี่ ฉันหวังว่าจะไม่ใช่คนจีนกินแมว หนูรู้แล้วหนูจะไปแอบด้านหลังตรงนั้นเพราะว่าหนูเคยเล่นซ่อนแอบกับน้องแล้วน้องหาไม่เจอฮ่า หนูจะเอาที่หนึ่งมาให้ได้
โอ้โหผู้ประกวดหมายเลข2มั่นใจมากเลยเราก็จะมาดูที่หมายเลข3เลยนะคะว่าเขาจะไปแอบอยู่ที่ไหนเขาจะมีแผนอะไรยังไงเลยนะคะ ผมว่าผมจะไปแอบ ที่ผมเห็นแล้วนะห้อง เนี้ยทุกคนน่าไม่มาแน่นอนเชื่อผมสิผมจะคว้าเอาที่หนึ่งมาให้ได้อุ๊ยแม่บ้าน อย่าให้แม่บ้านเห็นต้องรีบไปก่อนดีกว่า ผมจะลงไปแอบอยู่ใต้บันได เพราะว่าผมเห็นเหมือนมันมีบันไดนั่นแหละโอ้โหคฤหาสน์ใหญ่อลังการมากหุยหมายเลข3เขาทายถูกจริงๆว่าตรงนี้มีบันได คุณเห็นไหมว่าตรงนี้มีบันไดจริงๆผมว่าผมต้องคว้าชัยชนะมาได้แน่นอนคอยดูสิครับ 97 แล้วต่อไป98 99 100เฮ้ยในที่สุดก็นับถึง100สักทีเดี๋ยวไปหาก่อนดีกว่า หมายเลขไหนนะที่จะถูกหาเจอก่อนเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยมาดูกันค่ะว่าหมายเลขไหนจะถูกหาเจอก่อนเพื่อนทุกคนว่าหมายเลขไหนจะถูกหาเจอก่อนเพื่อนคะหรือว่าจะเป็นหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3คอมเมนต์มาเลยค่ะ โอเคเราก็จะทำการดูรอบๆเราก็จะทำการหาชั้นล่างก่อนเลยนะคะห้องนอนมีไหมเอ่ยมีไหมไม่มีก็จะไปตรงห้องนี้ไม่มีอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปอีกห้องหนึ่งกันเลย เข้ามาดูหน่อยสิ ไม่เห็นมีเลยเดี๋ยวเราก็จะไปฝั่งนั้นเลยค่ะ เราก็จะทำการไปฝั่งนั้นค่ะ เราก็จะไปห้องนี้เลยนะคะห้องสปา ไปหาดูตรงแถวนี้ไม่เห็นมีเลยอะเอ๊ะเมื่อกี้เห็นอะไรอะเราก็ได้เจอหมายเลข1แล้วนะคะ ผมว่าผมแอบเนียนแล้วนะหมายเลข1เขาก็ได้พ่ายแพ้ไปค่ะ เราก็จะทำการไปหาห้องต่อไปเลยนะคะ เราก็ไม่เห็นมีเลยเนาะเดี๋ยวเราก็จะลองขึ้นไปดูด้านบนเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะคุณแม่บ้านคะเห็นพวกเขาไหม
ฉันไม่รู้จ้า
อ้าว ไม่เป็นไรเราก็ ตรงแถวนี้ก็ไม่เห็นมีเลยนะคะเดี๋ยวเราจะลองไปดูตรงนี้ดูเนาะว่ามันจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็จะลองไปหาดูเลยนะคะ ไม่เห็นมีเลยเจ้าเหมียว
ไรเจ้ามนุษย์
อะไรวะเนี่ย ไม่เห็นมีเลยเอ๊ะเมื่อกี้เห็นเหมือนตัวอะไรอะ เฮ้ยทุกคนเราก็ทำการเห็นเบอร์3เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ เราก็จะให้เบอร์3มาหาช่วยเรานะคะ
เราไม่ได้ขี้โกงนะคะ
โอเคตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เห็นเบอร์2เลยเดี๋ยวเราจะลองไปดูอีก ฝั่งหนึ่งเนาะอาจจะมีเบอร์2ก็ได้มั้งนะเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยค่ะ ไม่ต้องค่ะยาวเท่านั้นก็ได้มั้งนะ โอเคชีวิตนี้ติดมุกตลอดเดี๋ยวไข่มุกก็ติดคอแน่ มันใช่มุกตลกไหมเนี่ย ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เห็นเบอร์2เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองไปดู เมื่อกี้เห็นเหมือนใคร เอ้ย เราก็ทำการเห็นเบอร์2เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
พี่เห็นหนูได้ไงอ่ะ หนูว่าหนูแอบเนียนแล้วนะ
ผู้ชนะของเกมนี้ก็คือเบอร์2ค่ะยูฮู เราก็จะทำตามคำขอของเบอร์2นะคะ ที่อยากไปนิสนีย์แลนด์เดี๋ยวเราก็จะพาไปเลยค่ะ ใช่ค่ะ เราก็จะพาเบอร์2ไปที่นิสนีย์แลนด์เลยนะคะ เอ๊ะ แมวแย่งซีนนี่วา ไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จะพา ผู้ประกวดหมายเลข2ไปที่นิสนีย์แลนด์เลยนะคะ
พี่หนูอยากขี่เครื่องบินไป
ไม่เอาไม่เอาขี่ไม่เป็นอ้าวซื้อมาทำไม เดี๋ยวเราก็จะไปขี่รถไปที่นิสนีย์แลนด์เลยนะคะ
พี่ขี่รถคันสีขาวไปเหรอ
ไม่มันแพงอ้าวเอารถไหนไปอ้าวก็รถคันสีชมพูนี่นะ
ก็ได้
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำการขี่รถสีชมพูคู่ใจไปเลยนะคะงั้น เดี๋ยวเราก็จะพาไปที่นิสนีย์แลนด์เลยนะคะ ไปถึงที่หมายแน่นอน นะคะ ไม่เป็นอะไรแน่นอนเชื่อใจช่องเจ๊กิ่ง Channel ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะซิ่งไปเลยนะคะ ไม่ซิ่งไม่ได้แล้วยูฮู อ้าวมาโผล่ที่โรงพยาบาลได้ไงเนี่ยโอ้โห ที่โรงพยาบาลไม่ใช่ที่นิสนีย์แลนด์นะเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
นี่มันใช่นิสนีย์แลนด์ไหมเนี่ย